สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแกะตัวนี้นะครับ อยู่บนหัวจักร เผื่อจะหยอดน้ำมุงน้ำมัน เผื่อน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ไขควงแบนนี้ เอากำปั้นเคาะหน่อยนึง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก โอเค แกะออกปุ๊บ พอดีผมไม่มีไอ้หลอดน้ำมันนะครับ ผมก็เลยเอาน้ำมันชุบใส่นี้หยอดสักหน่อย โอเค สองสามหยดพอ ก็ปิด ครับผม ขอบคุณครับ กดไลค์ตูกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พี่น้อง กดไลค์ กดติดตาม ให้แหน่เด้อ อย่าขี้ถี่หลาย ขอบคุณครับ